สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เข้าสู่ Kafe Dostoyevsky ครับผม site ชั้น1 Kitchen นั่นเองครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่กับ VoRnR6 นั่นเอง เราจะมาพูดคุยในส่วนของ2ส่วนหลักๆเหมือนเดิมนะครับผมก็คือในเรื่องของทฤษฎีด้านหน้าในเรื่องของ blueprint ในเรื่องของแนวคิดนะครับผมไอเดียหลักๆ แล้วก็จะเป็น part หลังในส่วนของหน้างานจริงที่เกิดขึ้นนะครับผมรวมถึงในระหว่างตลอดทั้งคลิปนี้ก็จะพูดในเรื่องของโอเปอเรเตอร์ด้วย กับเรื่องของไอเดียที่คุณจะโดนตีด้วยนะครับผมหรือว่าจังหวะที่คุณอยากจะตีแล้วถ้าเกิดเจอคน set site แบบนี้มุมมองจะเป็นอย่างไรนะครับผมหลักๆนะครับผมตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเพื่อให้ในเรื่องของผู้เล่นนะครับผมที่เริ่มฝึกในเรื่องของไอเดียในเรื่องของการ set site ต่างๆเนี่ยมีพื้นฐานตั้งหลักที่ดีนะครับผมรู้ว่ามีไอเดียต่อยอดที่ยอดเยี่ยมเพิ่มเติมได้นั่นเองโอเคไหมนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าพร้อมแล้วนะครับผมเราก็เริ่มกันได้เลยนะครับผมก็จะเห็นนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย Reinforce เนี่ยจะใช้ทั้งหมด 9 แผ่นนะครับผมที่ชั้น1เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่แผ่น จะมีทั้งหมดอยู่ที่ 8 แผ่น แล้วก็จะเป็น 1 แผ่นที่อยู่ตัวในส่วนของบริเวณของ hatch นะครับผมนะนี่ก็ hatch 1 อัน ด้านหน้านะครับผมฝั่งที่มันเป็นฝั่งของเบเกอรี่กับ small bakery เนี่ยก็จะมีทางด้านในส่วนของ prep กับเบเกอรี่1แผ่นนะครับผมจะมีระหว่าง kitchen ด้านหน้ากับทางด้านในส่วนเบเกอรี่1แผ่น แล้วก็จะเป็นระหว่างเบเกอรี่กันเองครับผมกับ small bakery 1แผ่นนะครับผม3แผ่น แล้วก็จะเป็นทางด้านในส่วนของด้านหลังเลยนะครับผมฝั่งขาว อยากจะให้ดูในส่วนของฝั่งขาวเยอะๆนะครับผมเพราะว่าประเด็นก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้ใช้นะครับผมตรงเนี้ยนะ4แผ่นนะครับผมอันนี้คือมือใหม่เลยนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพวก high rank เนี่ยวิธีคิดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ต้องติ้งต่างไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าทำไมในเรื่องของฝั่งขาวเนี่ยเริ่มต้นของคนที่เริ่มเล่นเนี่ยจริงๆควรจะปิดก่อนนะครับผมแล้วก็จะมี reinforce ตรงฝั่ง garage ด้วยนะครับผม2แผ่นด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็2แผ่นที่เหลือสุดท้ายนะครับผมก็คือจะใช้ในส่วนของบาร์ยาวนะครับ ที่อยู่ชั้น1แล้วก็จะเป็นทางด้านในส่วนเวลาเข้ามาในส่วนของเบเกอรี่ฝั่งไอ้ไม่ใช่เบเกอรี่ผู้ผิด kitchen ฝั่งด้านหลังนะครับผมระหว่างเบเกอรี่นะครับผมตรงนี้ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็1แผ่นทั้งหมดจะเป็น 9 แผ่นนั่นเอง hatch อย่าลืมนะ hatch นี้อย่าลืมนะครับผมนะทุกคนก็จะเห็นนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเราใช้ทั้งหมด 9 แผ่นเนี่ย8 แผ่นนะเราใช้ในเรื่องของบริเวณที่อยู่บริเวณ ชั้น1เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหตุผลก็คือว่าเราต้องการในเรื่องของพื้นที่พื้นทางนะครับผมที่สามารถที่จะ ตั้งรับที่อยู่ในส่วนของ kitchen ด้านหน้านะครับผมแล้วรับโยกสู้กับคนที่เข้ามาจี้ตรงฝั่งของเบเกอรี่ได้เต็มๆนั่นเองนะครับผมในส่วนของ ฝั่งเบเกอรี่กับ prep นึกออกไหมในขณะที่ฝั่งของ hallway นะครับผมนะฮะในส่วนของ closet เองก็สามารถที่จะยืนได้ แล้วสู้กับคนที่เข้ามาทางด้านในส่วนของ small bay คนที่อยู่ใน site ในฝั่งของ kitchen เองก็สามารถที่จะ ดักมองมันจะมี line of sight ที่เห็นทางด้านในส่วน small bay โดดเข้าหรือว่ายืนเข้ามาก็ได้เช่นกันเห็นไหมจุดตรงนี้เป็นจุดพื้นฐานที่ cross ครับผมทางด้านของ ห้องเล็กเองนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกนะฮะว่าจะสามารถที่จะมองทางด้านคนที่เข้าในส่วนของ recep ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญ นี่ประเด็นก็คือว่าการที่เราปิด hatch ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเห็นว่าบริเวณที่เราครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยนะครับผม เราก็สามารถที่จะควบคุมพื้นที่นะครับผมตอนช่วงต้นเกมกลางเกมนะแบบการันตีได้ในระดับหนึ่งเลยครับผมนี่คือ hot zone ที่มือใหม่จนถึงช่วงกลางๆนะครับผมก็จะเจอกันบ่อยมากๆนะครับ แต่มันก็จะมีในเรื่องของพื้นทางตรงที่ว่าอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าด้านหน้าเราเข้าได้ เข้ายากมาก ประเด็นก็คือทีมบุกเขาก็ต้องเข้ามาเล่นในส่วนของข้างบน ซึ่งก็ถือว่าถูกทางนะครับผม อีกหนึ่งจุดที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะโดนเข้าเร็วในกรณีนี้เนี่ยถ้า set site แบบนี้มันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยคุณจะโดนเข้าเร็วทางไหน คุณจะโดนเข้าเร็วทางด้านฝั่งของขาวครับ จะโดนเข้าเร็วทางด้านฝั่งของขาวนะครับผมก็คือต้องบอกนะฮะว่าพอเป็นฝั่งขาวเสร็จเนี่ยครับนะครับ ฝั่งของฝั่งขาวนะคุณจะโดนเข้ามาฝั่งขาวครับพอคุณโดนเข้ามาฝั่งขาวเสร็จเนี่ยประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ได้ยืนโดดจนเกินไปนักบริเวณนี้นะครับผมอย่างน้อยเนี่ยในส่วนของ VIP เนี่ยก็เล่นได้เหมือนกัน ก็คือสามารถที่จะมารอรับได้เช่นกันในสองโซนตรงจุด นึกภาพตามผมทันเนาะนะครับผมนี่คือไอเดียเบื้องต้นเลยนะครับผมหนึ่ง นะ เพราะว่าประเด็นคือเราต้องการที่เขาจะให้เราเล่นเนี่ยเออเขาเล่นเนี่ยในส่วนของการเล่น vertical ทีนี้ประเด็นก็คือว่าจุดที่พอเขาเล่น vertical เสร็จปุ๊บเนี่ยโซนที่มันอันตรายจริงๆเนี่ยคุณสามารถเล่น roam ได้เพื่อถ่วงเวลานะครับผมก็คือจะเป็นบริเวณที่เป็นฝั่งของ train กับทางด้านฝั่งของ mining ถูกไหมนะครับที่ผมแรเงาตรงนี้ครับผมไล่ยาวมาจนถึงทางด้านของ fireplace อ่ะดังนั้นตรงนี้กลายเป็นว่าอะไร หน้าต่างที่คุณจะต้องเล่นนะครับผมนะ ก็คือจะมีทางด้านในส่วนหน้าต่างแดงชั้น 2 หน้าต่าง mining ชั้น2นะครับ รวมถึง ต้องเริ่มระวังในเรื่องของการไหลนะครับผมบริเวณที่เป็นฝั่งของหิมะ เข้ามานะหรือเขาเข้ามาจากทางด้านในส่วนของขาวเพราะว่าขาวเราไม่มีอะไรขวางเลยถูกปะถ้าเขาเดินเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นมา ตอนจังหวะขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้เช่นกัน หรือเขาจะเสียเวลาหน่อยนะครับผมคือเข้ามาจาก skylight ข้างบน เข้ามาจากแดงข้างบน เข้ามาจากทางด้านของ hatch ข้างบนครับผมหรือเข้ามาตรงหน้าต่างของค็อกเทล C3 หรือจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้ หรือจะโดดเข้ามาตรงเปียโนก็ได้ ถ้าเกิดเขามีข้อมูลในบริเวณขาวเรียบร้อย เนี่ยพอเล่นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงกลางเกมเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้ชิงจังหวะกันละของการวัดกำลังในส่วนของบริเวณรอบๆ site ที่อยู่ชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นการกินแดนพื้นที่เพื่อที่จะเล่นกดดัน vertical เพื่อเปิด hatch ใช่ไหมหรือว่าจะเล่น vertical เพื่อไล่ฆ่าคนนะครับผม ของฝั่งบุกบริเวณชั้น 2 อันนี้ก็จะเป็นการวัดกำลังกันแหละ ช่วงกลางเกม ถ้าเกิดทำได้ตามนี้ผมก็ถือว่าสอบผ่านแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นเหลือเรื่องในเรื่องของโอเปอเรเตอร์หน้างานแล้วว่าโอเค เราจะเล่นยังไงนะครับผมให้สามารถที่จะคุมพื้นที่บริเวณฝั่งเบเกอรี่ small bakery ได้ในระดับหนึ่งอ่ะขวางบริเวณด้านหน้า recep ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเจาะ ถ่วงเวลานะครับหรือว่ามี info รอในตัวเซล ในจังหวะกลางเกม ในกรณีที่เจอคนเริ่มเล่น vertical เป็นเห็นไหมนะครับผมอ่ะทีนี้ประเด็นคือจุดที่มันเป็นเริ่มแบบไป advance เลยก็คือจะเป็นบริเวณว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาทีมนี้ที่คุณเจอจี้เข้าขาว คุณจะมีโอเปอเรเตอร์อะไรบ้างที่สามารถที่จะรับมือในการที่จะเข้าขาวชั้นหนึ่งไว แล้วก็สามารถที่จะรอรับทางด้านในส่วนของ การเข้า restaurant ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะอันเนี้ยก็มันก็จะเป็นไอเดีย คือจบครบเลย วกกลับมาตอนนี้ก็คือพอมันเป็นไอเดียเรื่องของเข้าใจ mechanic ของแผนที่แล้วนะครับผมว่ามันสามารถทำอะไรได้ เราตั้งใจจะออกแบบมาเพื่อที่จะทำให้ เรารับด้านหน้าได้ดีขึ้น เพื่อปิดบริเวณด้านหลังนะครับผมใช่ไหม ทีนี้โอเปอเรเตอร์อะไรในเบื้องต้นก็เหมาะนะครับผมกับการเล่นในเรื่องของไอเดียแบบนี้ ถ้าเกิดในมุมมองที่ยังไม่ได้แบบว่าเจอทีมที่เคี่ยวมากนะครับผมหรือว่ากลางๆนะครับผมนะ การหยิบโอเปอเรเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอาซามิกไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมิล่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวาไมคู่วาเดนแล้วก็มี Mute Jammer นะครับผมคอยกันข้อมูลนะเพราะตรงนี้จะมีช่องรูโดรน นะด้านหน้าก็กันโดรนตรงนี้ได้ในกรณีที่เจาะไล่กันเพปเอา Mute Jammer มาวางไว้ในนี้ 3 อัน อันสุดท้ายมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม Mute Jammer มากันไม่ให้เจาะ freeze ได้ไหวนะครับในการที่จะกินแดนกินโซนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเห็นว่า 5 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสอดคล้องมากๆนะในการที่จะเล่นนะครับผม กรณีของมิล่าเองเนี่ยวางไว้ตรงในส่วนเบเกอรี่ตรงนี้ก็ถือว่าดีถูกไหมนะครับผมนะแล้วก็จังหวะต่อมาช่วงกลางเกมท้ายเกมอีกอันนึงก็แล้วแต่ว่าจะอยากจะไปวางไว้ตรงไหน อาจจะมาแปะตรงนี้เลยก็ได้ตรงเพชรเลยก็ได้นะครับผมให้เป็นวางแบบต่ำแบบอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนึกออกไหมมิล่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดกรณีคุณมีทางด้านในส่วนของอาซามิอยู่แล้วมิล่าไม่ใช้นะครับผมแล้วคุณไปใช้ตัวอย่างทางด้านในส่วนโกโยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เป็นคาอิดเลยก็ได้นะครับผมมาการันตีว่าทางด้านในส่วนของ hatch จะเจาะยาก นะถ้าเกิดสมมติว่าไม่มี shock drone มาล้วงจากข้างล่างหรือว่าแบบว่า ล้วงข้างบนเราก็ไม่เจออย่างเงี้ยคาอิดนี่แทบการันตีในการที่จะปิด hatch ได้ แล้วก็ยื้อเวลาได้สวยมากคาอิดก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Banshee Sonic คู่กับทางด้านในส่วนของเฟนเลีย หรือจะเอาเป็นทางด้านของวาคิลี่มาเลยนะครับผมเพื่อเอา info ในส่วนของบริเวณชั้น 2 เพื่อที่จะรอในตัวเซลล์หรือว่ารอ counter flank อีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกัน นะ อารูนีก็ถือว่าดีเพราะว่าสามารถที่จะครอบคลุมพื้นที่นะครับผมในจุดต่างๆ ด้วยเซอร์ยาเกตในจุดโทนหลักๆ ได้พร้อมกับ buff ไว เห็นไหมก็ดี scope ก็ลึกนะครับผมปืนก็แรงนะ แล้วก็จะไปคลาสเวคลาสสิกเลยก็คือจะเป็นพวกของฟลอสเป็นพวกลีเชียนนะครับผมมอสซี่เล่นง่ายดักโดนนะที่ไวหรือแคสเซิลอันนี้ก็เริ่ม advance กับเมสโตรอ่ะที่ผมขาดไปตัวนึงคือเมสโตรเมสโตรก็ถือว่าดีเพราะว่าประเด็นคือกล้องเนี่ยสามารถที่จะมาเฝ้า site นะครับผมแล้วก็รอ deny ได้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าข้อแย่ก็คือว่าจะโดนบราบ้าเข้ามา hack ได้ อย่างที่ได้เกริ่นไว้ว่าช่องรูโดรนนะครับผมหรือโดรนเข้าตามหน้าต่างตามประตูได้ของด่านคาเฟ่ชั้นหนึ่งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเยอะมากครับผมเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าหยิบมาเป็นทางด้านของ observation blocker หรือว่ามีเพื่อนที่คอยดักโดรนให้ในระดับหนึ่งก็ work นะครับผมในการที่จะหยิบเมสโตรมาเหมือนกันเห็นไหมครับผมตัวโอเปอเรเตอร์เหล่านี้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ตั้งแต่ต้นเกม จนถึงกลางเกมได้สบาย เพราะเอาจริงๆเนี่ยจังหวะสุดท้ายตอนช่วงท้ายเกมเนี่ยมันก็จะเป็นตามหน้างานแหละ ซึ่งไม่เหมือนกันของด่านคาเฟ่นะครับผมอ่ะเขาอาจจะแบบว่าเปิดพื้นที่พื้นทางเยอะก็อาจจะเป็นทีมไหลก็เดี๋ยวเขาอาจจะตีตรงด้านหน้าเสร็จดูไม่ work แล้วเขามาไล่ฆ่าข้างบนเล่น vertical แป๊บหนึ่งแต่สุดท้ายเปิด hatch ไม่ได้อยู่ดีเขาก็ต้องเข้ามาทางเบเกอรี่หรือเปล่า หรือเขาไหลโง่ๆมาเลยจากฝั่งนี้ เราเตรียมการอะไรบ้างเห็นไหมช่วงท้ายมันก็คือแต่ละราวแต่ละโจทย์แต่ละรอบมันก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองโอเคปะแต่ต้นเกมกลางเกมเนี่ย ไอเดียหลักๆของการเล่นจะมีแค่นี้เลยนะครับผมก็จะเห็นนะว่าของถ่วงที่ผมร้องขอนะในการตั้งต้นนะครับผมก็จะเป็นทางด้านในส่วนของหน้าต่าง small มันจะมีตรงหน้าประตูเบเกอรี่ มีตรงหน้าตรง reception ถูกไหมนะครับRotation อย่าลืมทำนะตรงนี้นะครับมันเป็นแบบนั่งนะครับผมอันนี้เป็นลายตีนนะครับผมอันนี้เป็น line of sight แบบยืนครับส่วนนี้เป็น rotation แบบเว้าอันนี้ทำทีหลังก็ได้แล้วแต่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับอันนี้เป็น rotate อันนี้เป็น line of sight ระดับตีนนะครับผมระดับเท้านะครับผมก็ฝึกทำเบื้องต้นไว้ เพราะว่าพอเริ่มเป็นปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับใช้ได้ และ reinforce ที่มันหายไปแผ่นหนึ่งเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ปะ ในกรณีที่คิดว่าโอเคด้านหน้าเราถ่วงเวลาได้ดีพอแล้ว แล้วเราดึงของเขาได้เยอะ แล้วเรามีเวลาพอด้วยนะ ในช่วงเวลา 5-10 วิ คุณสามารถที่จะแบบว่าอ่ะโอเค มีหนึ่งคนที่อยู่ตรงฝั่ง prep ก็ได้ หรือฝั่ง small ก็ได้ คอยแบบดันสูงมารับแป๊บหนึ่งใช่ไหมแล้วให้เพื่อนที่อยู่ตรงฝั่ง bay ถอยเข้ามาเล่นจังหวะต่อไปนะครับผม แล้วก็สามารถ reinforce ตรงเบเกอรี่ปิดตายได้เลย ใช่ไหมทำให้เขาต่อให้ได้ไปที่เบเกอรี่มา แต่เขาก็ต้องมาไล่เคลียร์โซนตรงฝั่ง prep อยู่ดี เขาต้องมาเจาะนะครับ ทางด้านในส่วนของเบเกอรี่ที่จะเข้า kitchen อยู่ดี เขาจะต้องเดินเสี่ยงจากทางด้านในส่วนของ small เข้ามาซัดตรง hallway เพื่อเข้ามาทางในส่วนของ kitchen อยู่ดีเห็นไหมนะครับผมนะถ้าไม่ตายเองมากนักนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องตรงนี้ที่รอได้นะครับพอเสร็จเนี่ยที่สามารถรอคอได้อีกเนี่ย ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยปะนะเขาต้องเคลียร์เยอะมากๆจริงๆโอเค ประมาณนี้ครับผมโอ้ น่าจะครบถ้วนกระบวนความในเบื้องต้นนะครับผมกับในเรื่องของทฤษฎี กับในเรื่องของไอเดียตั้งต้นแรก เรามาดูในเรื่องของในตัวเกมกันดีกว่านะ ว่าพอเข้าเกมเสร็จนะครับผมอารมณ์ความรู้สึกหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะลองตั้ง custom ห้องได้นะครับผมจะได้ไปวิ่งเล่น จะได้ไปลองฝึก ดู อารมณ์จริง ๆ นะครับผมนะหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านเดี๋ยวนี้T-Hunt มันก็มีในเรื่องของการเลือก map แล้วปะ ที่สามารถทำได้ใช่ไหมนะครับผมก็สามารถที่จะลองสร้างได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันจ้า สวย อ่ะนะ นี่มา เรามาดูกันนะครับ เอาตัวอะไรดีเพื่อให้เห็นภาพ ถ้าตัวที่เพื่อให้เห็นภาพจริงๆ ผมว่าเราเอามิล่ามาก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือแต่นี้ถ้าไม่โดนแบนมิล่าก็มิล่าหลุดมาเล่นเนี่ยชั้น 3 ก็เล่นได้ชั้น 2 ก็เล่นได้ชั้น 1 ก็เล่นได้นะครับ ก็หยิบมาเผื่อแล้วกันนะครับเผื่อจะได้เป็นไอเดียด้วยนะครับอ่ะ
You must
ก็ reinforce นี้ก่อนเลย
defused by OpFor.
พอ reinforce เสร็จตรงนี้นะครับผม ก็ให้ต่ำๆหน่อย หน่อยนะครับ ก็แปะกระจกซะ แต่ว่ากระจกมาแปะทีหลังก็ได้นะ เพราะความเป็นจริงเนี่ย Twitch หลุดบ่อยนะครับ พอ Twitch หลุดบ่อยเนี่ยนะครับผม ก็เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าโอกาสที่คุณจะโดนเขาเห็นแล้วเขาจะหยิบ Twitch มาจิ้มแก้คุณเนี่ย โอกาสสูงมาก อันนี้ก็ต้องลองฝึกกันเนาะนะครับ ค่อยมาแปะตอน action phase นะ แล้วค่อยมาเฝ้ากระจกเลยก็ได้นะครับฝึกไปก็ดี อันเนี้ยก็ได้มาละนะครับผมครบถ้วนกระบวนความ เสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเปิด อันนี้เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะแล้วแต่มือใหม่นะครับผมเพราะประเด็นคือเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยที่ทุกคนเห็นบ่อยนะเอา bullet proof มาแปะตรงเนี้ยมันสามารถที่จะมองทางด้านในส่วนของ small แล้วก็สามารถที่จะมองคนที่เข้าในส่วนได้ด้วยกล้อง bullet ตรงนี้นะเห็นปะตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้เวลนะครับผมที่ ใช้วาลได้นะครับหรือก็ใช้เนี่ยเป็นบทบังทัศนวิสัยของฝั่งบุกแล้วก็คือรอกึ่งๆแล้วไก่ได้นิดนึง มีเสานี้แข็งหน่อยกันกระสุนได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันเนี้ย reinforce นี้ต้องมีเสมอ ถ้ามีการเจาะได้ในเคสที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะเป็นทางด้านตัวของมิว มาวางนะครับผมมาวางไว้บริเวณนี้เลยครับผมจะทำให้เราสามารถที่จะยืนเบเกอรี่ทั้งหมดทั้งโซนนี้แข็งขึ้นเต็มๆนั่นเองโอเค นี่ไว้นะครับผมแล้วก็นี่ก็พยายามต่ำๆเข้าไว้นะครับ ตอนนี้ก็ reinforce ซะ ครับ ถูกแผ่นไหมเนี่ยถูกแผ่นโอเค ตกใจนึกว่าผิดแผ่น แล้วก็อันนี้ก็ reinforce ไปนะครับผมแต่ในเคสนี้ถ้ามีลูกซองเองก็ จะมาออกมาข้างนอกก่อนนะครับ เพราะว่าจังหวะที่มา reinforce ตรงนี้วิ่งมาตรงนี้เลยเพื่อมาดักโดรนด้วย1 2คือมา reinforce ด้วย4แผ่นนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็มาเช็คใกล้ๆก่อนว่ามีคนมาซุกไหมเพราะปกติมีคนซุกโดรนแถวเนี้ยเยอะมากแล้วก็จะมีโดรนที่จะมาแอบซุกบริเวณนี้คุณก็ได้ถ้าเกิดเห็นก็จะได้มาวิ่งไล่ยิงทิ้งครับ ยิ่งคุณตัดกล้องของคาเฟ่ที่ด่านคาเฟ่ได้เยอะเท่าไหร่นะ งานสบายช่วงกลางเกมในฐานะเกมรับก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะเพราะว่าข้อมูลของคู่ต่อสู้จะขาดนะครับ ค่อนข้างขาดค่อนข้างเยอะเลย เนาะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ มา จ้ะ ครับ ครบละ เรียบร้อยโอ้นับผิดเหรอใช้ทั้งหมด10แผ่นเลยเหรอ ใช้10แผ่นเลยเหรอแสดงว่าผมนับผิดนะครับ10แผ่น10แผ่นเอาไปแต่ก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ย อีกอันนึงที่เป็นไอเดียนะครับที่มาใช้ทดแทนเนี่ยกำลังจะยกเคสพอดีก็คือถ้าด้านหน้าตรงนี้เรา reinforce มาก็คือครบ10แผ่นเนาะนะครับแต่ถ้ามันมีเคสหนึ่งคืออะไรรู้ปะคุณสามารถที่จะเอาเนี่ยมาแปะตรงนี้ได้ เอาไว้เล่นช่วงท้ายเกม เนี่ยเพราะว่ากระจกอันเนี้ยมันสามารถกันกระสุนได้มันจะโดนแค่ยิงแบงตีนแต่โอกาสโดนยิงแบงตีนตอนนี้ damage มัน drop คุณก็ไม่ตายนะครับผมไม่โดนหัวเม็ดเดียวก็คือไม่ตายก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมดูข่าว แล้วก็สามารถที่จะเช็คต้นถูกไหมนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผมก็จะเห็น ทีนี้ประเด็นคือ reinforce ที่สามารถขยับได้ไปใช้มุมอื่นเนี่ยจะมีตรงไหนบ้าง reinforce ที่สามารถขยับใช้ได้นะครับผมก็จะมีอยู่2แผ่นอันนี้ผมจะเริ่ม advance แล้วนะทุกคนครับแผ่นที่1ที่คุณสามารถที่จะเอาออกไปโยกเล่นที่อื่นได้คือแผ่นนี้ ระหว่าง site โอกาสที่จะใช้ตรงนี้ค่อนข้างต่ำยกเว้นว่าเป็นทีมที่เล่นแบบแพ็คลึกคือถ้าเกิดคุณเล่นเป็นสายโซโล่ โอกาสที่จะใช้แผ่นนี้ค่อนข้างยากเพราะยังไงไม่คุณก็เพื่อนร่วมทีมคุณอ่ะ มันจะไปตายนอก site เยอะนะครับแผ่นนี้จะได้ใช้น้อยในตามหน้างานที่เกิดขึ้นจริงถูกปะแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเอามาโยกได้นะครับผมคือแผ่นนี้ครับ เหตุผลก็คือว่าพอเริ่มเป็นแล้วทีมคุณครบ4คน5คน พอเริ่มเล่นบ่อยคุณจะเริ่มเห็นนะครับหลายทีมที่เขาจะเปิดเป็น line of sight แบบระดับเท้าตรงนี้ แล้ว reinforce แผ่นนี้ไว้ เหตุผลก็คือว่าตรงเนี้ย กดบันทัศนวิสัยในการยิงจาก garage เพื่อล็อกเข้ามาใน site ถูกปะแต่แผ่นเนี้ยเอามาคือมันบีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องเดินเข้ามาลึกในบริเวณของฝั่งขาว ในบริเวณของฝั่งขาวนะครับผมบีบลึกเพื่อให้เข้ามาบริเวณของฝั่งขาว พอบีบลึกให้เข้ามาบริเวณของฝั่งขาวเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมเขาต้องมายืนในพื้นที่ตรงนี้ต่อให้เขายืนได้ แล้วเขามี line of sight ทำลาย soft wall จริงนะครับคำถามคือแล้วเขาไปต่อยังไงอะมันก็ไปต่อยากอยู่ดีเพราะถ้าเกิดเข้ามาคุณก็จะโดนในส่วนของฝั่งรับรอ cross นะครับผมอยู่ดี จากในส่วนของ reinforce ที่เกิดตรงเนี้ย เท่ากับว่าวกกลับมาที่ผมตั้งต้นคือเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าคุณสามารถที่จะโยก reinforce 2แผ่น นะครับผมที่ผมบอกนะครับผมก็คือจะมีแผ่นที่อยู่ใน site ระหว่าง site อันนี้1อันกับอันนี้1อัน แต่มันจะมาแลกมากับในเรื่องของพื้นที่ในการยืนนะครับผมที่ดูสุ่มเสี่ยงมากขึ้นแต่ต้องคุณ แต่ว่าประเด็นคือมันจะมีการขยายโซน ทำให้ฝั่งบุกต้อง recheck ต้องระแวงเพิ่มมากขึ้นเป็นการตับตัวเหมือนกัน อันนี้ก็น่าสนใจถ้าเกิดเปิดเป็น soft wall ก็อย่าลืมนะฮะว่าตรงนี้ควรจะมีกับดักที่จะดักไว้หรือจะเป็น info ก็ได้ที่รู้ว่าคู่ต่อสู้นั้นจี้เข้ามาหาคุณแล้วจากด้านหลังอันนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของโอเปอเรเตอร์การจัดการของตัวเองแหละประมาณนี้นึกออกไหม นะครับผมก็ เบื้องต้นครบแล้วทีนี้ก็ advance ก็ครบแล้วแต่ในเบื้องต้นตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเอาด้านหลังแข็งไว้ก่อนแล้วมีเรื่องของการเจาะแบบจริงจังใช่ไหมแล้วมีเพื่อน roam อยู่แล้วแบบคลาสสิกเนี่ย แผ่นนี้เอาออกย้ายก่อนได้นะครับผมแล้วเอามาใช้ตรงนี้แทนก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็ตรงนี้สามารถที่จะโยกได้เหมือนกันอันนี้คือแผ่นสุดท้ายที่สามารถที่จะ advance ได้นะครับเพราะว่าประเด็นก็คือ หน้างานจริงอ่ะ คู่ต่อสู้อ่ะที่มันจะบุกมาเนี่ย แล้วเดินเข้ามาจี้ตรงๆบริเวณนี้แล้วมายิงเนี่ย คือโอกาสมันต่ำมาก reinforce เนี้ยมันเลยสามารถที่จะโยกได้นะครับผมเอาไปใช้ที่อื่นก่อนที่มันเป็นแบบสูงกว่านี้นะตรงนี้ก็โยกได้เหมือนกันปล่อยเป็น soft wall แล้วหลายทีมที่เล่นเป็นเนี่ยเขาจะทำเป็น rotation เป็นแบบนั่งแต่ในเคสนี้มันมีกระจกผมก็เลยจะเปิดเป็นแบบ wall แล้วกันนะครับเหตุผลที่เขาทำเป็นแบบ rotation ก็คือว่าในกรณีที่เขาเดินรับสูงมาใช่ไหมเฮ้ยเล่นสูงมาละ ลบภาพกัน เล่นสูงละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชั้น2ที่เป็นฝั่งบันไดกลางหรือว่าจะเป็นฝั่ง VIP แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยฝั่งเนี้ยนะครับผมเขากดดัน คู่ต่อสู้ให้ฝั่งบุกเข้ามาช้าละนะครับผมเข้ามาช้ามากๆละนะครับ ฝั่งรับอยากจะกลับ ถ้ากลับ นะเข้าตรงนี้มัดมันก็ติดถูกปะเอ้ย closet มันก็ติดถูกปะนะครับก็คือมันเหมือนสู้ตายเขาอยากกลับ site ถ้ามาทางนี้เขาก็กลัวว่าฝั่งของ small ก็คือโดนยิง rotation ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะทำให้เราเล่นตรงหลังฝั่งหลังบาร์ได้ แล้วค้ำได้อีกหนึ่งจังหวะพอเสร็จปุ๊บอยากกลับจริงออกไปทาง hallway ใหญ่อันตรายถูกปะเขาก็จะใช้ rotation ตรงนี้กลับเข้า site นะครับผมมาเล่นบริเวณตรงฝั่งของ kitchen ด้านหลังนะครับหรืออาจจะโยกไปฝั่งนี้ต่อเพื่อที่จะเสริมทางด้านบริเวณด้านหน้าที่กำลังโดนตีเข้ามาได้เช่นกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของลมหายใจมันเป็นเรื่องของ flow นะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องของการ set site ว่าเหตุผลที่คุณเจอ rotation คืออะไรหรือว่าถ้าเกิดคุณโดนมาแล้วมันมี rotation แล้วตรงนี้คุณยังไม่เคลียร์ทั้งหมดนะครับผมในส่วนบริเวณ recep หรืออะไรคุณต้องคิดไว้ก่อนว่าเอ๊ะ เขาเซตไว้เพื่อที่จะออกมาเดินสวนเรานี่หว่าแล้วเคลียร์หมดแล้วหรือยังนึกออกปะไม่ว่าจะเป็นโซโล่หรือจะเป็นเล่นเป็นทีมหรือเล่นไม่ครบทีมเนี่ยมันก็ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้คุณก็ต้องเอะนิดนึงว่าเอ๊ะแปลกๆว่ะเอ๊ะยังไม่เคลียร์เฮ้ยหรือยังไม่เคลียร์วะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุมพื้นที่ได้หมดโดรนเช็คหมดแล้วมี rotation โอเคเราก็สบายใจว่าอย่างน้อยช่องนี้ ถ้าเกิดเขาโผล่มาเรายิง เขาตายแน่อะไรแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมนะครับผมมันก็จะเป็นการที่รู้สถานการณ์เนาะแล้วก็คือปรับเปลี่ยนได้ตามหน้างานในส่วนฝั่งรับเองก็จะรู้นะครับว่า reinforce หรือไม่ reinforce เนี่ยทำไมทำทำไมหรือไม่ทำเพราะอะไรหรือบางทีแค่ไม่ทำเพราะว่าก็ไม่อยากทำอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมนะ แต่ว่าประเด็นคืออย่างน้อยเราก็จะได้เอะใจแล้วก็ ฉงนนะครับผมแล้วก็ตั้งหลักได้ทันสำคัญของเกม Rainbow คือตั้งหลักทันนะกับข้อมูลที่มีและไม่มีนะรวมๆกันนั่นเองประมาณนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกคือดูเหมือนจะยากแต่ถ้าเกิดสมมติเล่นไปบ่อยๆตายบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะมาเองนะครับผมเพราะว่าการชิงจังหวะเหลี่ยมกับการชิงจังหวะในการเรื่องของการถ่วงเวลาแล้วก็อยู่ในมุมที่เราได้เปรียบเนี่ยนะครับผมของด่านคาเฟ่เนี่ยนะถ้าเกิดคุณสามารถคุมต้นเกมได้นะครับผมบริเวณที่เป็นไฮไลท์ที่ผมแรงเงาทั้งหมดเนี่ยได้ตั้งแต่ตอนช่วงต้นนะครับผมแล้วก็ไม่ตายเยอะจนเกินไปนักจากสถานการณ์ที่โดนกดดันบนลงล่าง ช่วงท้ายเกม คุณมีลุ้นในเรื่องของจังหวะที่คู่ต่อสู้เขาต้องเดินเข้าหาคุณในมุมต่างๆอย่างแน่นอนโอเค นะครับผมนะประมาณนี้ จุดสุดท้ายที่เจอบ่อยถ้าเกิดเจอทีมที่เล่นเป็นนะครับผม line of sight นี้อย่างที่บอกอันนี้ต้องขยี้นิดหนึ่งเผื่ออะไรนะเนี่ยคนที่อยู่ในส่วนของฝั่ง closet เองเนี่ยโค้ชเช็คนะครับผม นะก็คือจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาเปิดมาทั้งหมดเนี่ยมุมที่คุณสามารถล็อกได้เนี่ยมันสามารถที่จะล็อกได้ไกล cross แบบนี้เลยอันนี้ก็ฝึกได้ฝั่งรับเนี่ยโค้ชเช็คไม่ควรแตกเร็วเกินไปนักโอเคไหมนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังของฝั่งรับคือเวลาเขาเดินมาจากทางด้านของบันไดแดงตรงเนี้ยพอมันเป็น soft wall แบบเนี้ย คุณก็ต้องระวังนะครับผมว่าเขาจะเดินมาจี้และไล่เคลียร์บริเวณนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ที่สำคัญก็คือฝั่งแดงเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่า reinforce ที่ผมบอกว่ามันสามารถโยกได้เนี่ยคุณก็ลองคิดดูว่าคุณสามารถที่จะเอา reinforce เนี่ยมาปิดไหมคือเปิด line of sight แหละนะครับผมอาจจะปิด อันนี้นะครับผมแล้วก็เปิดเป็น line of sight อันนี้เพราะว่า line of sight อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมองทางด้านฝั่งของ small ไอคนโดดหน้าต่าง small ได้เช่นกันเปิดให้ดู แล้วแต่ทีมเลยอันนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดเนี่ยมันจะเปิดตรงนี้ได้ รอดักได้นะครับ line of sight นี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามาเป็น reinforce ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เห็นไหมว่าเขาโดดมา แต่อย่างน้อยคือมันกันแบงจากในส่วนของแดงนะครับผม แล้วก็ทำให้สามารถยืนเล่นทางด้านในส่วนของ prep สูง อันนี้คือมันเชิงลึกแล้ว อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน ผมแค่อยากให้ทุกคนคุ้นชินกับในส่วนของ line of sight ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ที่มันชิดทางด้านในส่วนของกระได หรือว่าจะชิดมาทางด้านในส่วนของ hallway โอเคปะเออ อันนี้ก็พูดยากนะครับผม แต่ว่าไม่แนะนำให้ reinforce ปิดหมด ให้อย่างน้อยมีเป็น line of sight ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แค่นั้นเองนะครับผมก็คิดว่าครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับผมกับในเรื่องของไอเดียเบื้องต้น กับ site ชั้น 1 ของฝั่ง kitchen นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรยังไงก็สามารถที่จะสอบถามมาในคอมเมนต์กันได้เลยเนาะเดี๋ยวเจอกันใน site หน้านะครับผม site นี้จบแล้วนะสวีดัตสวัสดี โอ้ yeah.